เช้านี้ก็ มาดูแสงแดดยามเช้ากันครับ นี่ครับ แสงแดดยามเช้า ต้นแคก็สูงและมีดอก บานเต็มไม่ได้เก็บลงมาครับ แดดก็ยังร้อนฝนก็ยังไม่ตกเช้าวัน ที่ 5 มิถุนายน 2566 วันนี้ก็จะพามาดู ใบมะกรูดครับต้นมะกรูด แม้จะแล้ง แต่ก็ได้ใช้น้ำประปาลดบ้าง เช้าๆสักกระป๋องหนึ่งครับแตกยอดมาดีครับ เพี้ย ลงหลายวันก่อนนี่ครับสภาพเพี้ยหลายวันก่อนใบเก่า เราก็เด็ดทิ้งไป ยังมีสภาพหลงเหลือครับ จำพวกเพี้ยแป้ง มาลงบ้าง หนอนกินยอดบ้าง นี่ครับ สภาพหนอนกิน ยอดเก่าๆก็จะช้ำแบบนี้ เราก็เด็ดทิ้งไปนี่ครับ หนอนยังมีมาม้วนใบอยู่เราเด็ดทิ้งไปแต่เขาได้แตก ยอดออกมาใหม่สวยๆ วันนี้ที่ว่า ปล่อยให้หนอนกินใบเพราะ ไม่ได้ดูแลปล่อยแบบธรรมชาติ หนอนก็จะชอบมากินหรือ จำพวกเพี้ยก็จะมากิน ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ จน ได้ประมาณ2 ปีโตช้าครับมะกรูดมะนาวนี่โตช้าแต่พอโตแล้วก็ อยู่ได้ งามขึ้นเรื่อยอันนี้เป็นไวรัสนะครับ ต้องเด็ดทิ้งไปถ้าเป็น ไวรัส ที่เกิดกับพืชอื่นอาจจะต้นโทรมได้แต่มะกรูดเขาทนครับ เจอ จำพวกไวรัสแบคทีเรียแบบนี้เชื้อราแบบนี้ไม่เป็นไร เราเด็ดใบทิ้งไปเขาก็จะไม่ลามครับ สังเกตครับออกใบดีทุกต้นครับแต่ว่าก็มีหนอนบ้าง เพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำหมัก มาลดราด หนอนก็เลยมาแทะบ้าง ต้นนี้จะงามกว่าเพื่อนครับปลูกไว้กิน เอาใบกิน ทำอาหาร ไม่ได้ขายครับแต่ว่าก็บางทีก็ขายได้ ต่อไปต้นเขาใหญ่ขึ้น ก็ตัดยอดไปขายเรื่อยๆปลูกไว้ชายบ้านต้นนี้ก็หนอนกินเมื่อแล้วเจอความแห้งแล้ง แต่เมื่อเอา เขาไม่ตายครับเพราะว่าอยู่มา2 ปีต้นไม่โต ก็จะแตกยอดใหม่ถ้าเราเอาน้ำประปามาลด อีกไม่นานครับ คิดว่าฝนคงจะตกบ้าง ตกดีๆบ้างไม่ใช่ตกวันเดียวแล้วหายเป็นเดือนนี้ แบบนี้แย่ครับ ปีนี้เป็นระบบ ที่จะเข้าสู่ ปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งเกิดความแห้งแล้ง บ้านเราก็เจอ ความแห้งแล้งเช่นกันครับปลูกพืชผัก ก็ต้องเหนื่อยเป็นพิเศษ สังเกตครับ ยอดจะสวย แตกยอดใหม่เรื่อยๆ โน้มกิ่งมาให้ดูครับเพราะเริ่มสูงเลยหัวแหละ เป็นพืชสมุนไพรครับคู่ ครัวเรือน ครับ ใช้ได้ทั้งใบทั้ง ผลตัวต้นโตก็จะมีดอกมีผล เอาคนโบราณสมัยก่อนก็เอาเปลือก ของ มะกรูด ไปฝานทำน้ำพริก แกงต่างๆเปลือกจะมีกลิ่นหอม ใบก็เอาไปผัดกับอาหาร ผัดปลาผัดเผ็ดกุ้งได้หมดครับ ก็ฝากไว้ครับเช้านี้ไม่มีอะไร มากพามาชมต้นมะกรูดสวยๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม